ล่าสุดครูภูศรีวิไลออกมาเคลื่อนไหว เอฟ ซี แฟนคลับแห่รอกันรัวๆเพคำผานเข้าไปอ่านคอมเมนต์ผู้ใดก็รอผู้ใดก็รอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ารออีหยังก่อนสิไปหน้ามาหลังทักทาย
ครับ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลังจากกินข้าวแลงแล้วให้คำผาน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยคำพันธ์คนโกสุริโยบ้านท่าพี่น้อง เอาเป็นจังใดแน่ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับทางไทยและก็ทางสปปนำ
อื
เนาะพี่น้องเนาะปานหูจัก
ม ปานหูจักยังให้ผ่าน
ปานได้ยินเฮาเว้ากัน
จังใด
อันเพิ่นสิไลฟ์สดให้เฮาเบิ่งบ่น้อ
อ๋อคลิปวางมือแรงนี่แม่นบ่ออกไปอัดคลิปอยู่กลางทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเว้ากับพญาคำพานว่าโอ้ยครูผู้ศรีวิไลเพิ่นสิออกมาไลฟ์สดให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งบ่น้อพญาผาน
งานมื้อแลงนี่ติ
งานมื้อแลงอยากเห็นภาพบรรยากาศพี่น้องทางฝั่งสปปเพิ่นเป็นงานเป็นการเพิ่นเป็นตะม่วนจังซี่แหม
อืมๆ
ล่าสุดพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแห่รอกันรัวๆหลังจากที่ครูภูศรีวิไลออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่ล่ะพญาผาน
อืม
วันนี้ชมไลฟ์บรรยากาศคอนเสิร์ตธิดาลาวเพิ่นว่า
อืม
งานกฐินวัดบัวคำแขวงสะหวันนะเขตทางช่องพี่น้อง
อืม
ฝ้าวจดเด้อผู้ใดจำบ่ได้ทางช่องภูศรีวิไลแฟมิลี่นะครับเพิ่นว่า
อืม
เป็นช่องแดงพญาคำผานเอฟ
ครับ
ซี แฟนคลับกะหลังจากเห็นโพสต์นี้แห่รอกันรัวๆผู้นั้นก็รอผู้นี้ก็รอแอดมินหน่อยก็เขาไปรอคือกันรอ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 
จดไว้แล้ว เข้าไป
เข้าไป
กดติดตามเพิ่นไว้นำเพราะว่าต่อไปนี่กิจกรรมดีๆเพิ่นก็สิมาไลฟ์สดให้เฮาเบิ่งทางนี้ล่ะ
เออ อื ม
คิดว่าบ่ไลฟ์หลายหม้องดอกนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะเป็นจังใดบัดที่นี่เห็นอ่าคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับถามกันเข้ามาเนาะพญาพานเนาะ
ว่า
เริ่มกี่ทุ่มครับอาจารย์จังสิแหม
อืมๆ
ว่าหันแอดมินหน่อยเข้าไปเบิ่งพี่น้องเห็นอ่าแม่พึ่งเพิ่นบอกว่าเริ่มยี่สิบนาฬิกาก็คือสองทุ่มอืมบาดที่นี่เป็นจังใดก่อนจะขึ้นเวทีค่ำคืนนี้เรียกว่าครูภูศรีวิไลพอผู้เนี่ยล่ะเป็นทุกอย่างให้กับลูกเต้าเพิ่นอีหลีล่าสุดเขาไปซองกำลังเฮ็ดมาไล่ให้กับลูกสาวพญาพาน
อืม อืม
จักล้านกีบก่อนยี่สิบล้านกีบติ
ยี่สิบกว่าล้านกีบ
ยี่สิบกว่าล้านกีบเป็นหยังคือมีกว่า
อืม หือ
เป็นหยังคือมีกว่าหูบ่
มีเข้ามาเรื่อยๆอืม
มีเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้อ่าเสี่ยชัยพรบอกแม่นบ่
อืมเล่าเบ้ง
อ่าเสี่ยชัยพรเล่าเบ้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นยี่สิบล้านกีบประมาณสามหมื่น
อืม
บาทบวกลบคูณหารแล้วเห็นเพิ่นบอกว่าประมาณ
ครับ
สามหมื่น บาทบาทที่นี่มาจาก
อืม
เอฟ ซี แม่ทางต่างประเทศอีกเด้อพี่คำผานข่อยจำซื้อเพิ่นบ่ทันใดๆพี่น้องเดี๋ยวจำได้แล้วสิเอามาเว้าคลิปหน้าก็เพิ่มเข้ามาอีกว่าซั่นเถาะแล้วบ่ทันได้หมดพยผานพี่น้องทางฟังสปปพ่อตั้งแต่เห็นลูกหลานเจ้าของมาทำการแสดงมาร้องเพลงอ่าบ้านเจ้าของว่าซั่นเถาะมาไล่ก็สิมีมาอีกคือกันเข้ามาเรื่อยๆด้านหน้าเวทีอีกโอ๊ยเป็นตะมวน
อืม อืม ครับ อืม ใส่สิ ด้านหน้าเวทีอีกติ ได้ยินว่าบ่แม่นสั่งกะตาห้างไว้ล่ะติ
สร้างกะตาหางไปเก็บเห็ดบ่ฮู้จังใด
บ่ไปเก็บเอาติบหน้าเวทีนี่ล่ะได้หาบอ้อกมาพุ่นล่ะข้อยว่าอืม
โอ เต็มหน้าเวทีกะตาห่างบ่ได้เด้อพี่ผาน
เป็นหยัง
เดี๋ยวมันสิเล็ดลอดออกมาต้องเอากะตาที
หือ
แม่นบ่สั่นกะตาห่างคือว่าเงินมันบ่อยู่ต้องเอากะตาสารแบบที่
โอ้มีแต่ใบมีแต่ใบ
มีแต่ใบกะเปียง
เหรียญบ่มี
อืมร่มเย็นพาสวยสวยคือหยังเห็นแม่เพิ่งว่า บ่ฮ้อนคือทางฝั่งไทยเพิ่นว่า
อืม
ทางฝั่งสปปตอนนี้อากาศเย็นแล้ว
อืม
ก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะเห็น
อืม
หมอลำทางฝั่งไทยไปทำการแสดงขณะนั้นขณะนี้ก็ถือฝนจังสิแหม
อืม
อ่ะส่งกำลังใจพี่น้องทางฝั่งสปปมื้อแลงนี่ไปเบิ่งกันหลายๆพี่น้อง
ครับ
อ่ะ
แล้วกิจกรรมดีๆยังบ่เบิดพี่น้อง
ยังมีอีหยังอีก
ยอมใจอีหลีเด้
ยอมใจว่า
พอผู้เดินสายทำบุญต่อเนื่องพี่น้องหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่มาทางอัศมา
เออ
เออบัดที่นี่มื้อนี้ก็ไปทางสวรรณเขตสปปมื้ออื่นไปทางเมืองนอง
อืม เมืองนอง
อืม
เมืองนองอยู่ทางใดล่ะบัด
อยู่ทางสปปนั่นล่ะ
อยู่ทางสปปยังอยู่สปปอยู่
อืม แม่น
เป็นกิจกรรมดีๆ
มื้ออื่นนี่เป็นกิจกรรมดีๆพี่น้องอ่าบ่ว่าสิเป็นน้ำยารักษาโรค
อ่า อืม
เออบ่ว่าสิเป็นยาแก้เจ็บท้องยาผ้าลองผ้าล่ายาอันนั้นอันนี้ยาล้างพุงล้างแผล
อืม เออ
ไปแจกให้กับนี่ล่ะ
อื
ผู้เพิ่นอยู่หม่องธุรกันดารผู้เพิ่นเข้าถึงหมอเข้าถึงหยังลำบาก
ม อ่าอ่า
อืมโรงปัว
โรงปัว
โรงพยาบาลทางพุ่นเพิ่นเอิ้นโรงปัว
โรงปัวเอาโรงปัวถ้าว่าบ้านเฮาคิดพ้อตั้งแต่สมัยอีพ่ออีแม่เจ็ดสิบแปดสิบเพิ่นก็เอิ้นว่าปัวคือกันเด้เพิ่นผ่าน
อืม อืมพาไปปัว
พาไปปัวแหน่
ก็พาไปรักษานั่นล่ะหม่องรักษา
เออพาไปปัวแหน่อืม
อืมก็คือโรงปัวโรงพยาบาลนั่นล่ะพี่น้องเอา
อืม อืม
ก็ได้รับอ่านี่ล่ะความอนุเคราะห์ความเมตตาจากหลวงลุงปัญญาอืมวัดระฆังโคสิตารามนี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อนำนี่ล่ะเวชภัณฑ์
อืม
ยุกยามาให้น้องธิดาลาวไปแจกแค่นั้นยังบ่พอ
เอายังมีหยังอีก
ยังมีนำอุปกรณ์กีฬากีฬาไปแจกให้น้องๆทางพุ่นนำ
โอ
อื้มเป็นลูกบอลไปให้น้องเตะ
อ่ะ
อืม
ส่งมอบส่งต่อว่าซั่นเถาะ
ครับ
นี่ล่ะเป็นเป็นจั่งใดพยาผานพ้องแต่ศิลปินเนาะมี
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับจั่งซี้แหมให้ความรักความเอ็นดูความเมตตาอันนั้นอันนี้ก็สิตามมา
อืม แม่น
แล้วที่สำคัญก็คือมีการจั่งใดล่ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันออกไป
บ่ บ่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อเบิดเด้
เออบ่ได้เก็บไว้กับเจ้าของหมด
คือคือจังเมื่อวานนี่มาทางอ่าวัดพุทธนิมิตร
อืม
อืมเพิ่นกะเงินที่ เอฟ ซี แฟนคลับเอาให้ติดมือจังซี่
ค่ะ
พอผู้นำไปต่อยอดกฐินเบิดเลย
อืม
เอาไปเฮ็ดกฐินเบิด
โอ้ข้อยออนซอน
อืมสี่พัน
ร้องสองเพลงร้องสองเพลงแม่นบ่ร้องสองเพลงเอ่อได้เงินสี่พันกว่าบาท
กว่า อืม อันนี้เฉพาะติดมือ
เฉพาะติดมือ
มาไล่บ่นับ
บ่มาลัยบ่รวม
อืม
สองเพลงก็สิประมาณตีไปเอ้าบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงสิบนาทีแม่นบ่บ่ถึงสิบนาทีสิบนาทีได้เงินสี่พันกว่าพะยะผ่าน
อืม อืมอันนี้เฉพาะมือ
อันนี้เฉพาะติดมือ
ติดมือ มาไล่อันนั้นอันนี้อีกบ่นับเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสุดยอดอีหลีแล้วมืออื่นนอกจากกิจกรรมดีๆที่ว่ามาข้างต้นแล้ว
อ่ะ ค่ะ
ยังมีมินิคอนเสิร์ต
อืม
อืม ครูผู้นำทีมไปนี่ละศูนย์หนากะน้องธิดาลาวแล้วก็มี
อืม
น้องปรารถนาน้องไอซ์
ค่ะ ค่ะ
เออและอีกผู้หนึ่งพี่น้องอาจสิบ่คุ้นชื่อเด้
ค่ะ
เออพี่เคพี่เค
อืม
อืมพี่เค
เป็น
พี่ใหญ่
เป็นศิษย์ใหญ่ เป็นพี่ใหญ่ว่าซั่นเถาะเป็นพี่ใหญ่
แม่น ค่ายค่ายเพิ่นมีมีหาคนอืมมีน้องธิดาลาวมีพี่ไอซ์พี่ปรารถนาพี่เคแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งอ่าอยู่ทางยุโรปอืม
อืม อ๋อ อ๋อ
พุ่นละ
อ่ะ
โอกาสดีๆเพิ่นจังสิมา
พ่อใหญ่คำผานเจ้าสิเว้าหลายยายห่างไปแล้วเด้นี่ข่อยว่าข่อยสิบ่ทันสิไปอาบน้ำก่อนสิมาฟังลำพี่น้อง
อืม อืม
เพอยายน้อยกินข้าวแล้วบ่ทันได้บ่ทันได้อาบน้ำ
อืม
ก็เลยเห็นนี่ล่ะครูผู้ออกมาเคลื่อนไหวย่าน เอฟ ซี แฟนคลับบ่ฮู้ว่าสิติดตามช่องใดก็เลยมาฮัลโหลโปรข่าว
อืม
อ่าอิหยังก็พยาผานมาหั่นข่อยก็ลืมเลยเด้บัดนี้
อ่าช่อง ครูภูศรีวิไลแฟมิลี่
Family เป็นช่องแดงเพิ่นสิไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเริ่ม
อืม อืม
ยี่สิบนาฬิกาตอนนี้ใกล้แล้วพยาผาน
ครับ
อืมอาบน้ำทาแป้งแต่งตัวหอมๆมานั่งฟังลำม่วนๆแม่นบ่ภาพบรรยากาศทางพุ่นแม่ลมพัดวีวีเห็นแม่เพิ่นเพิ่นว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วทางฝั่งสปปเนาะพี่น้องเนาะเข้ากันเด้อพยาผานอากาศหนาวลมพัดวีวีกับฟังลำนี่มันถือกันถือกัน
อืม ครับฟังลำยามมื้อคืน
เออ
ยามมื้อเช้าไปเกี่ยวข้าวดอผู้เจ้า
อ่าจับอันอิหยังก่อปิงปลาอีฮื้อบ่
เฮ้ยอย่าจะมาปีกไปเฮ้ยจะเอาปลาเข็งซะค่ะว่า
ปิงปลาอีฮื้อ อิหยังก่อ เอาปลาเข็งบ่
เอาเอาจังซั่นล่ะก็บ่แม่นว่าเว้าหลายใหญ่ห้างดอกห้างเทียจังใดจังหนึ่งบุญพาวาสนาทรง
อืม เออ
เออพ่อใหญ่ผานางเทียได้ไปเป็นเขยทางพูน
ฟู ยยังสิมีความหวังอีกอยู่ติพญาผาน
อืมแต่ว่าเวียกเฮ็ดบ่ได้เด้
แนวใด
ค้าน
ค้านมันค่าหยังบ่ค่าหยังจักแนวมันค่าขานแนวเดียว
ค่าค้าน
ค่าขานแนวเดียว
ครับผมอ่ะจังซั่นพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างเออให้พี่น้องไปเตรียมโตส่วนตัวบัดที่นี่ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยพี่น้องเด้ออ่าแอปแดงอ่าครูภูศรีวิไลแฟมิลี่อืมอ่ะ
เอา Family อ่ะ
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ